โอ้ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกกันแล้วนะคะ ป้าแก่ๆนะคะ <laughs> ก็กำลังเดินกันไป
แก่ดิง่วงด้วยแหละ
โอเคนะคะกำลังจะ check out ไม่ใช่ check out คือขนของออกหมดแล้ว บ๊ายบายโหลตอนนี้นะคะ เราถึงวัดห้วยมงคลแล้วนะคะ ก็ไม่ไกลจากที่พักมาก มายี่สิบสามสิบนาที นี่ที่จอดรถนะคะ ก็ต้องเดินไป
ให้ออกจากที่ทำบุญของปีรุ่นพิเศษให้ไม่มีให้เช่าครับ อ่าทำบุญกระเบื้องร่วมสร้างเบี้ย หลังจากนั้นวัตถุมงคลถ้าจะเช่าองค์ละสิบบาทเดี๋ยวเชิญด้านนี้
โอ้ยเงินเต็มเลยอ่ะ
เหรียญละยี่สิบบาทก็อยู่ด้านนี้พระเก่าสิบกว่าปีไล่มงคล
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไป
สร้างแปดร้อยเหรียญครับเหลือสองร้อยกว่าเหรียญสุดท้ายครับ
ข้างบนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ
ที่เต็นท์ด้านหน้าองค์ละสิบบาทเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ
ชื่อ
เนื้อว่านรุ่นของเก่า เนื้อเก่าสิบห้าปีอยู่ด้านนี้ครับสองเก้าเก้า
ตัดมาไหว้ก่อน
นะครับเจ้าสัว
โลตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะวัดค่อนข้างจะใหญ่นะคนค่อนข้างจะแน่น
ตอนนี้มีแล้วนะครับมีโอกาสมากันแล้วยังไม่ได้ ร่วมเช่าหาบูชาวัตถุมงคลก็ขอเรียนเชิญ
ก็ต้นไม้เยอะธรรมชาติเยอะ
นะครับนะรุ่นต่างๆนะนอกเหนือจากนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวจะผ่านทางหัวหินเขาจะเขียนว่าหัวหินอยู่ตรงนี้
ทุกรุ่นทุกแบบนะครับท่านสามารถเช่า ไปชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนกำไล เรื่องแก้วยาเกศเพชรตะกรุดต่างๆนะครับท่านดู
นะคะตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้ว ร้อนนะคะ แดดแรงมากดูแดด
เอาวางไว้บนข้างบนอ่ะ
โอ้ my god ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับที่กาญจนบุรีกันแล้ว อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะ
หนูเนี่ย
นี่นะเราถึงไหนแล้วคะวันเพ็ญ
ยังอยู่หัวหินอยู่
เรามีของขวัญวันเกิดย้อนหลังท่าดาอันยิ้ม <laughs> อ่ะได้ได้นับก่อนหนึ่งสอง
แก้วจะกดตอนไหน
ท่าดา
ขอบใจมากลูกขอให้ลูกเจริญเจริญ
นับไหม
มีงานทำเยอะๆเจ็ดพันลูกโอ้ยขอบใจมากลูกเอ้
มีเงินเยอะๆด้วย
ต้องอวดนะคะ
ย เจ็ดพันลูกให้
ลูกให้ลูกให้
วันเกิดแม่ลูกให้ขอให้ลูกเจริญก้าวหน้ามีคนเมตตาสงสารเจอแต่คนดีๆนะลูกได้เงินเยอะ
อันนั้นนันนา อันนั้นนันนา อ่าข้างหลังคนละสองร้อย
อืมเอาจริง
เออเอาไป
ก็เลี้ยงก็พอแล้ว
ๆเอาเถอะเอาเถอะ
เออนะคะก็โอเค
อืมขอให้เจริญเจริญมีเงินมีทองมากมายไก่กองอ่ะแม่หลานให้สองร้อยเลี้ยงแล้วยังให้ตังค์อีก
อืม ขี้อวดเนาะ ขี้อวดเนาะแก้วขี้อวดใช่ไหมจะพูดว่าอะไรนะ
โอ้ยขอ
ถ้าไม่ให้จะพูดว่าอะไรนะ
เที่ยวนี้ไม่ได้
ก็บอกว่า ไปเที่ยว
ครั้ง
ตังค์
นี้เขาไม่ได้ให้ตังค์แล้วงี้
ฮาว่ะ